รู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็น จริง โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใสและสวยงาม ลงเมืองไหนเนาะเกมเนี้ย
เอาเลยฮะนำไปเลย
ถ้าลงเมืองเนี้ย ไหวปะ
ได้ผมได้หมด
ถ้ามีคนลงอะไรนี่ ได้
ได้หมด เกมนี้อุ้มฟังหน่อยนะ
ได้
บอกรวมตัวก็รวมตัวบอกถอยก็ถอย
ค่ะ
อย่าลั้นนะอุ้ม ถ้าอุ้มไม่ลั้นนะอุ้มจะน่ารักมากเลยเข้าใจไหม
พี่ยุ้ย ช่วยด่าหน่อย
ด่าแล้วอุ้มผิดอะอุ้ม วิ่งนำไปก็ตายดิ
คนช่วย หาคนช่วย
อุ้มผิดเต็มๆอ่ะ
ซ้ายมือค่ะ
เฮ้ยมี
เฮ้ยมีลง
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง
เหี้ย
ตี้หนึ่งซ้ายมือ
แล้วผมล้มก็บักชิบหายละ ใครอยู่กับผม
อุ้ยบ้าน น้องอุ้มอ่ะผู้ใดก็ได้ช่วยน้องอุ้มเนี่ย
หลบไว้อุ้มถ้าอุ้มสู้เขาไม่ได้หลบ
บ่มีอย่างให้เลยอ่ะ
ไม่มีก็หาอุ้ม
มาอันเดียวแล้วใครจะไปเล่นเป็น
แต่เย็นเย็นอุ้มเย็นเย็น
ปล่อยให้หนูทำไมราคาเนี่ย เห็นหนูเก่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอาบ่ได้วะ
เฮ้ยกระสุนผมหมดแล้ว
เอากระสุนอะไร
ต้องลงไปหากระสุนใหม่แล้วแหละ
เอากระสุนอะไร
AK พี่
ไม่มีเลยวะไม่ได้เก็บขึ้นมาเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งข้าม
เฮ้ย คนเหรอ
สวยมากโอ้ บอทอะหรือคน
ใช่บอทพี่ตัวนี้บอท
ฝั่งหน้าผมเป็นคนสินะ
เนี่ย
ไม่มีกระสุน
บ้าน
Marked a location.
ให้ใช้แล้วตอนเนี้ย
บ้านอุ้มอะสามตัวล้วนๆอ่ะ เน้นๆอ่ะ
อยู่ในบ้านเดียวกับอุ้มเหรอ
<laughs> ไม่อยู่ตรงที่พี่มากับสามตัวเน้นๆน่ะ
ไม่เห็นสักตัวเลยผมเนี่ย
อยู่นั่นแหละสามตัวนั่นแหละ นู่นเดี๋ยวบ้านฟ้าตรงนั้นตัวนึง
อยู่หลังนู้นมีคน
Marked a location.
โอ้ แม่งมึงเอ้ย
มา
Marked a location.
เฮ้ยมันมีคนอ้อมมีคนอ้อมชิบหายแล้ว มีคนอ้อมอยู่ข้าง
เดี๋ยวผมกลับไปก่อน
น้องอุ้ม
อุ้มอยู่ในบ้านไม่เป็นไร
อ ยู่ตรงนี้
Marked a location.
ใช่ใช่
โอ้ยมัน
ได้คุณยุ้ย
แล้ว
ซ้อนผมได้ไหม
มันอยู่บนเขา
ถ้าอุ้มซ้อนไม่ค่อยมั่นใจถ้าคนเห็นละพี่
โอ้ยอย่าเลย ดีแล้วไม่ต้องให้อุ้มซ้อนแหละดีแล้ว
ไอ้ยาไอ้ยา
ไอ้ยะน้อยใจ
ขนาดตัวเอง
อุ้มถอย
นอนนอนนอน
ไปก่อน อุ้มถอยขึ้นเขาทางนู้นไป
Marked a location.
วิ่งเลยอุ้ม
ไม่ได้ค่ะอุ้มนอนบนบ้าน
นี่
ผมจะดูให้อุ้มรีบถอยเลยเดี๋ยวผมจะตามไม่งั้นผมจะไปก่อนนะ
ไม่ได้วะไม่ได้
เอาลงแล้วลงแล้ว
คนยุ้ย
เออไปเลย
ถอยเข้าในบ้านก่อน เข้าไปหาพี่ทีเคก่อนน่าจะไม่ได้
ไม่ถอยขึ้นไปเลยถอยขึ้นไปเลย เพราะว่าวงมันไปทางนู้นเดี๋ยวมันต้องมา สวยเอ้า
พูด what the fuck
เฮ้ยมาแล้ว
What the fuck
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหน
Marked a location.
สวย
สวยไป
ไอจ๋า
ข้างๆพี่ข้างๆพี่ทีเคมีคน
เอ้ยเอ้ย
พี่
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ม
Marked a location.
โอเคโอเค
ทำอะไร
มึงเอ้ย เห็นลินก็บ่ได้ติ
ยังน็อกอยู่นะพี่
ใช่ผมไม่มียาผมขอหายากัน
มีอันเดียว ได้ช่วยแล้วไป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 ใช้กับไป
เล็กก็ไม่มีเหมือนกันยาโอ้โหผ้าพันแผลก็ไม่มี
พี่ทีเคเอาผมมียาคุณยุ้ยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมได้แล้วผมได้แล้วไป
มาตรงนี้
ใจร้าย
ให้คุณยุ้ยผมมีอันหนึ่งละผมใช้อันเดียวไปก่อน
คุณยุ้ยมานี่
ค่ะ
คูณสอง
ขอบคุณค่ะ
เอายาแก้ปวดด้วย
เตรียมตัวเข้าวง
ขวดส้มอ่ะยาขวดส้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาให้คุณยุ้ยก่อนเลย
เออ
มันน่าจะเหลือ เพื่อนอีกคนหนึ่ง
I got supplies.
ผมเก็บเพื่อนไปสองแล้ว
ใช่เดี๋ยวขึ้นไป ผมเก็บได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้
มีได้ตัวหนึ่งอืมอืม
อุ้มด้วยบอด
ออก ตัว หนึ่งผมน่าจะเป็นบอทแหละ เออหนึ่งสองสามสามคนละ
ตัว บอด
ผมน่าจะยิงบอทแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็เข้าวง
โอ้มีเก็บเสียงคูณสาม คูณสาม
อะไรคุณสี่อ่ะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮีย
ใครล้มโอ้รอแป๊บนึง
ผม
Marked a location.
ต้นไม้พี่
ระเบิดไฟ
อุ้ มไปชุบคุณยุ้ยดิโอ้โห
ไม่ทัน
ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
พี่ พี่ตรงต้นไม้น่ะเอา
เหี้ย ล้ม ตายเฮ้ยมันมีเพื่อนว่ะ
แสดงว่ายังมีเพื่อนอยู่นะเนี่ย
ชุบ
มันมีเพื่อน
เอาพี่ที่ เอาพี่โอก่อนค่ะเอาน้องอุ้มทีหลังกัน
อุ้ม เงียบไปเงียบไปเดี๋ยวพี่ไปชุบ
เงียบไว้เงียบไว้ฟังเสียงตีนอยู่
คนละตี้กันเหรอ โอ้ดีนะเนี่ยที่เข้าวง ดีนะเนี่ยที่เข้าวง
บอกว่าเงียบผมฟังเสียงตีนอยู่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยยากัน
ไปรุดศพมันเลยฮะไปรุดศพมัน
โอ้
เกือบไปแล้วโอ้โหดูเลือดผมเมื่อกี้ มดสะกิดก็ถึงตายเมื่อกี้
กล่องศพมีคูณหกนะคะกล่องศพ
โอเคได้ มีใครใช้ไหมคุณหก
ไม่พี่ผมมีแล้ว
มียาบอ
บอ
ไม่มี มีแต่ยาน้ำอันเดียว
คืออับจนแท้
เมื่อกี้เห็นใครทิ้งปืนกลเอาไว้
เฮ้ย พี่นั่นคนหรือบอท
ยิงเลยไม่ต้องถาม
ลากได้ลากเลยอุ้ม
ใช่
อย่าให้โอกาสมันเล่น
ทำไมเรียกน้องอุ้มรถวะ
โดนระเบิด
อ๋อ ลืมไปแล้วไม่ <laughs> ลืมไปว่าเราไม่มียา
ใครเจอแม็กดำบอกหน่อยนะฮะ
เสียงตีนมาข้างหลังผมพี่
โอเค ไม่เป็นไร
ยิงกันไปเดี๋ยวอุ้มเก็บของก่อน
อุ้มก็อย่าโซยไปหมดละเหลือให้คนอื่นบ้าง
I got supplies.
ไม่ทันแล้วพี่ หมดแล้ว
ขอแม็กดำ โอเคผมได้แม็กดำแล้ว
อุ้ยคูณหกมีใครจะ
มา
ผมมีแล้วไม่เอาแล้ว
เข้าวงกันดีกว่า
เข้าวงเข้าวง
มาร์คไม่เคยจะติด
ไง ข้างหน้า
ไป
มีการปะทะกัน
อย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งเปิด
น่าจะอยู่สามแยก
ฮะ เราหลบบ้านข้างหน้านี้ก่อนก็ได้
เหลือแม็กดำท้าย M4
ถ้ามีไทม์โฟผมขอนะ ถ้าใครเหลือผมขอ
ฮะไม่มีค่ะอุ้มก็เอา
อ๋อโอเค
อุ้มก็ บ้านดาดฟ้ามีหนึ่งตัว
รู้แล้วผมรู้แล้วก็ถึงมาแอบเลย
ดาดฟ้าไหนอุ้ม
สามแยก
นี่ สองตัวสองตัว
Marked a location.
ผมจะเปิดนะแป๊บนึง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แป๊บนึงผมขอเปิด เอ้าผมเปิดทำไมโอได้วะ
ไม่รู้ปืนผมแรงกว่าหรือเปล่าพี่
เออไม่ให้ชุบ มีเพื่อนอยู่ข้างล่างมีเพื่อนอยู่ชั้นสอง ระวังด้วยบ้านเขียวมีเพื่อนอยู่ชั้นสอง ผมก็ยิงโดนมันตั้งเยอะนะ
ได้พี่
เนี่ย
ระวังมีคนระวังมีคนอย่าไปไกลมาก
ปูสโมกดันเลยไหมพี่
ชิบหายอะปืนลั่นบนเขาบน
เดี๋ยว ผมปูสโมกแล้วดันเข้าไปเลยพี่
ได้
เขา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 
เขาเหรอ
เขา
เขาก็เขาแล้วตอนนี้
เห็นไหมบนเขาอะ
ตรงไหนครับผมอ๋อ
เขาต้องเข้าใจนี่
เหี้ย ปืนผมไม่เอื้อมหน่วยว่ะ
ได้ไม่ต้องดันก็ได้พี่วงเปลี่ยนแล้ว
วงเปลี่ยนแล้ว ปืนผมไม่เอื้อมหน่วยจะยิงมันว่ะ
Attack the mark.
ถอยเลยพี่
สุดท้ายละยาผม
บน
เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นดีกว่า ยาผมก็ไม่มีเยอะเหมือนกัน
ปาสโมก
ผม มีไอ้ first aid อยู่ชิ้นเดียวเนี่ย
ชิ้นเดียวเหมือนกันเฮ้ย
เฮ้ย อยู่
อยู่หลังเหรอ
บนหลังคาพี่ยุ้ยคนยุ้ยคนยุ้ยอยู่บนหลังคาหน้า
เอ้า
มัน
เราเพิ่งจะมาจากหลังคาไม่ใช่เหรอ มันมาจากไหนวะ
มันมาตั้งแต่ตอนไหนวะ
เพื่อนมันไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่เรายิงมันเออ
อ๋อผมเข้าใจแล้วพี่ไอ้เพื่อนตีที่เราลงเมื่อกี้
แล้วแม่งตามหลังมาเงียบๆเลยเนี่ยนะ
โอ้ไม่ได้ยินเสียงตีนมันอะไรเลยว่าแม่งงูชัด
ไม่ทันอะขอโทษด้วยค่ะ
อืม
ๆใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียงมันดังฟังกันไม่รู้เรื่อง เข้าวงเรา20 วิ
Marked a location.
ข้างหน้าผมเหมือนจะมีคนนะระวังด้วย เข้าวงเราน้องอุ้มวิ่งมาเลยวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม9 วิ ทันไหมวะเนี่ย
อุ้ยเสียงเก็บเจ้าแค่นอ
ยาโอก็มีให้อันเดียว
ใช่
เหมือนข้างหน้าผมจะมีคน
นู่นน่ะสาม
ศพมันก็ไม่มียานะคะเมื่อกี้
3 ต่อ 6
ทำไม
มันก็ไม่มีเราก็กวาดกันมาหมดแล้ว
ทำไมขาดแคลนยามากเลย
ใช่
เนี่ยพี่ดูในแมปเลยช่วงนั้นมีคน เห็นปะ
เออ
ที่ผม mark ให้อ่ะ mark เขียวอ่ะ
ผมว่าผมขึ้น Hot Spring ก่อนดีกว่า เพราะ Hot Spring น่าจะปลอดภัยกว่าตอนนี้
ได้
ไปด้วยไปด้วย
นี่อุ้มถ้าอุ้ม mark แบบตรงๆไม่เป็นอ่ะ mark เหมือนที่พี่ mark ก็ได้
มันจะ
ไหนวะ
mark ง่ายกว่า
ช้าไง มันจะช้าไงอุ้มจะกดกว่าจะกดได้
ใช่ ดูใน map อ่ะ ใช่
ช้าค่ะมือไม่ได้เร็ว
นี่เทคนิคแบบ PUBG Steam เขา mark กันนี้
บอ stream ก็สร้างผู้ใด stream ก็สร้างแล้วก็สร้างแล้ว <laughs> ก็สร้างแล้ว เออ
นี่มันย้ายไปตรงจุดนั้นแล้วพี่ อันนี้ไม่ได้โปรไม่ได้โปรนะพี่
ไป มันต้องอ้อม
น่าจะอยู่ช่วงนั้นแหละ
อุ้ยใครยิง
ปืนลั่น
อุ้มปืนลั่นอีกละ
ไม่ใช่อุ้ม
พ
คุณยุ้ยน่ะ
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ย
ระมหาคำสั่งช่วยด้วย
<laughs>
ลูกหาหมวกใหม่ก่อน
ทำไมกระสุนน้ำตาลผมมีแค่5 นัดวะใครจี้กระสุนน้ำตาลผมไปหมด
เอากับน้องอุ้มไหมอุ้มมี200กว่านัดเอาสักร้อย
แบ่งไหมผมสัก 20ดิ
มาเอาเจ้าอยู่ใส
อยู่นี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 ่ ใช้กับ M24 ไม่ต้องเยอะหรอก
อ๋อ
ขอแป๊บนึง
เราเอาคืนมาสิ เจ็บยัง
เก็บละ ได้มา20พอดีเป๊ะเลย กำลังเคลียร์
เอาเจ้าขอ 20กับ20เหรอ <laughs> น่ะไอโอ
แบ่งเอาที่ยุ้ยก็ได้ค่ะแบ่งเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมพอละ
<laughs>
อืม
มีเสียงปืนเสียงปืน
Marked a location.
โอ้ย
จะได้อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมอุ้มถึงไม่ได้ยินเสียงคนแล้วไม่เห็นว่าคนอยู่ตรงไหนอุ้มไม่ได้เสียบสาย Smooth Talk แน่เลยพี่ ว่าไหม
ใช่
ใช่ไหมอุ้ม
ใช่
ผมนี่ไม่น่าใส่หูฟังเลยได้ยินแต่เสียงอุ้มเลยไม่ได้ยินเสียงคนเลยเนี่ย
นั่นไงว่าแล้ว
เจ้ากันไหนว่า <laughs>
ผมสังเกตดูผมว่าคนยุ้ยต้องเสียบสาย Smooth Talk แน่เลยใช่ไหม
มีคน
Marked a location.
ใช่ค่ะใช่
1 2
นั่นไงนั่นไงแบบต่างกันมากเลยอ่ะโอเคครับผม
ผมเห็น 2คน
ยิงมันไหมคะ
ถ้
ยิงเลยคุณยุ้ย
เอาไหม
าเปิดได้เปิดเลย
เปิดเลย
สวย โอ้โหไม่ตายว่ะ
อือหือมันลากไม่ได้
แต่ผมเห็นแค่2คนนะแต่อาจ
สังเกตดูแบบ
เอ้ย2คนดิ3ต่อ 2ถูกแล้ว
ครับผม
มันอยู่ในวงแล้วว่ะ
คุณยุ้ยเล่นแบบคมมากอ่ะ
ต้องดูวงต่อไปอ่ะวงต่อไปจะอยู่ที่มันหรืออยู่ที่เราอ่ะ เตรียมใครมีสโมกเยอะมั่งเตรียมปู
Marked a location.
เผื่อไว้ เผื่อว่าเราต้องวิ่งไปบ้านมัน
โอ้ย คอยกันช้า
เดี๋ยวผมขยับไปดูพี่อยู่
ผมยิงประตูไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะ มันตรงห้องน้ำมันลงไปได้ไหมอะพี่
Marked a location.
ห้องน้ำหน้าขวาพี่อะ
ได้แต่
น่าจะ
ต้องรอ
เหลือสอง
วิ่งลง
ดูวงก่อน
ตัวเหลือสองก็น่าจะเป็นสองตัวนี้ไหม
ไปได้นะ คุณยุ้ยยิงการไว้อยู่พี่สวยโอกาสเข้าเลย
ได้
เราให้อุ้มเป็นตัวไอ้เนี่ยพี่ตัวถ่วงให้อุ้มซ้อนพี่
คอยถอย
<laughs> ตัวถ่วง
ดีเคหน่อยดิ
ตัวล่อพูดดีๆเป็นตัวล่อ
เออ ใช่
มันวิ่งลงหลังบ้านแล้ว
ลงมาแล้วพี่ลงมา
ไม่เป็นไรมันยังไม่เห็นผมมันยังไม่เห็นผม ล้มหนึ่งเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวอยู่ข้างหลัง
Marked a location.
สวยมาก
นั่นไง
กินไก่อีก
นั่น
อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิค
แล้ว
เทคนิค
อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง
ไอเดียใหม่ไอเดียใหม่
TKJKYT Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมาก เอ้ย พูดขอบคุณไม่ได้สิ Thank you หลาย ๆ เด้อ
<laughs> เดี๋ยวขอบคุณเดี๋ยวหาว่าแบบแลกซับกันอะไรเงี้ยมันประมาณนั้นอะพี่ มันจะเล่นงานเราตอนเหมือนที่ผมบอกพี่ ตอนเราได้เงินอะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่ได้
ครับ
Thank you หลายๆ
ไม่พี่ตัดออกก็ได้ช่วงที่พูดอะไรสักอย่างแบบ ที่มันแบบเหมือนจะไม่ค่อยโอเคกับช่องยูทูบก็